ตัว
เฮ้ยพี่ทำไมมีคนมีรถเหมือนพี่เลยอ่ะ
เก็บเงินกู้เหมือนกันไง
โอ้โห
นี่ตัวนี้แหละน่าจะเหมาะสุดละ อี
พี่ไม่ใช่ว่าพี่แกล้งพวกหนูนะพี่แกล้งพวกหนูมิเนี่ย
ช้าว่ะ
ไม่แกล้งครับน้องไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้ง
ไม่เขาถ่ายอยู่เขามืออาชีพน้อง
โอเคครับ
ไอ้แล้วพวกหนูหน้าเหมือนลิงไหมพวกหนูหน้าเหมือนลิงไหม
ถ้าถ่ายไม่สวยล่ะ
ไม่เหมือน
มา กวนกูเหรอ เฮ้ยดาวินปลดล็อกรถล่อเลยดาวิน
ได้
โอ้ยอะไร
อ่ะถ่ายเสร็จแล้วน้อง
พี่ไม่ขึ้นนะ
อะไรอะไรเนี่ยเราหัดเป็นขี้ขโมยตั้งแต่เด็กเลยเนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ถ่ายเก่งจังอ่ะ
ไปน้องไปเลยดาวินเร็ว
เราเนี่ย
ถ่ายสวยจังอะ
วินไปวิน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 ไปเร็ว
เอ้ย
เฮ้ยเราหัดเป็นขี้ขโมยตั้งแต่เด็กอะไรเนี่ยมานั่งงัดรถเนี่ย
เป็นไงน้องน่ารักป่ะ หน้าเหมือนพวกเองเลยอ่ะน้อง
น่ารักพี่น่ารัก
หน้าเหมือนพวกเองเลย
ไม่ได้พี่
สอน
อาดีคนถ่ายก็ลิงเหมือนกันเลยอ่ะเหมือน
ในนี่
หน้าเหมือนพวกเองเลยน้องดูดิยืนกันสามคนอ่ะ
กันเลย อาดี
เอ้ยเหมือนก็ได้
หนูขอถ่ายบ้างได้ไหม
เฮ้ยเอาเฮียเผื่อลงดิโทบ
ขอถ่ายบ้าง
ชิบหายแล้วไอ้สัตว์เอ้ยถูกโดนแบน
หนูขอถ่ายพี่สองคนด้วยได้ไหมแต่หนูไม่มีโทรศัพท์
ขอถ่ายบ้างได้ไหม ก็พี่
เอาดิน้องน้องน้องจะถ่ายพี่เหรอน้อง
เอาไว้ถ่ายรูปพี่
น้องน้องจะถ่ายพี่เหรอ
ใช่ขอถ่ายบ้าง
มา มาได้ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ไม่พี่ลงมาจากบนรถได้ลงมา
ไม่เดี๋ยวพี่คนเดียวได้ไหมพี่ขอคนเดียวได้ไหม
พี่ขี้ร้อนนะดิ พี่ขี้ร้อนนะดิ
อยากถ่ายสอง
ไม่ได้สองคนลงมาก่อนถ่ายรูปก่อน
ไม่ได้เดี๋ยวน้องขโมยรถได้ไม่เอาพี่ไม่รถทำกินนะ
ไม่ขโมยก็แล้วพี่ก็ล็อกไง
เอาอย่างเงี้ยมาเดี๋ยวพี่ยืนถ่ายคนเดียวกันโอเคไหมเดี๋ยวพี่ขอหล่อๆนะโอเคไหม
ได้ได้ได้
อ่ะมา เอ้ยน้องมาดิน้องน้องเร็วเนี่ยพรีเซนเตอร์เขาพร้อมแล้วเนี่ย
เฮ้ยอย่าขยับอย่าขยับอย่าขยับ
เอ้ยดาราพร้อมแล้วน้องเร็วๆ
ดารา
ดาราพร้อมแล้วเนี่ย
ไม่น้องก็ไปถ่ายรูปพี่สิ
ไอ้ขอ
น้องก็ไปถ่ายรูปพี่เขาสิ
เอาพี่ขอสองคนเลยได้ไหมอ่ะมันไม่ได้มุมมันไม่ได้แสงไม่
ดาวินดาวินลง
พี่
ดีอ่ะ
มาดาวินลงมาดาวินลงมา
ได้ได้
ก็ได้เขาสีจัง
ขอสองคนได้ไหมเอาคนขับรถลงมาด้วย
ก็ได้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 เฮ้ยดาวิน
โอเค
อะไรอ่ะล็อกแล้วนั่นอ่ะ
โอเคถ่าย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 
ไม่น้องหนูไม่ขโมยอ่ะมั่วถ่าย
ไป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  แจ้งตำรวจ
ข อหล่อๆนะขอหล่อๆนะโอเคไหม ไม่หล่อไม่หล่อคือที่หลังไม่ต้องถ่ายแล้วนะ เอาหล่อๆนะ
เออนะ ได้ได้
ยิ้มอะไรอ่ะ
เดี๋ยวหนูใส่ฟิลเต่อร์
ไม เห็นพี่หล่อมาก
ด้วยนะพี่จะได้หล่อ
<laughs> ขอบคุณครับน้อง
ถึงแล้ว
โอ้ยเหมือนเลย
ๆเหมือนในพี่
ได้
เหมือนเลย
ได้
น่ารักจริงคุณอนานุ
ได้
แหมชมพูเชียว
หน้าตาเหมือนกันเลยน่ารักจังเลย
น่ารักชะมุดเลยอุ
ก็ยังดีอยู่เนาะก็ยังดีอยู่น่ารัก
โอเค
ก็ยังดี
อยู่
โอเค
อยู่ก็ยังดีอยู่
ดีกว่าไอ้สามตัวล่างอะที่พี่ถ่าย
แต่มันอ้วนนะพี่
เออ
เออ
<laughs> ยังดีอยู่น้องยังดีอยู่ก็ยังดีอยู่
พี่ยิ้มอะไรอะพี่
ยังรออยู่
ขึ้นรถกูได้ไงกูล็อกแล้วนั่นอ่ะ
ไปไปไปเฮ้ยน้องลงก่อนเดี๋ยวพี่ไปฟาร์มละ น้องก็ตั้งใจฟาร์มนะโอเคไหม
โอเคครับ ไม่ฟังไม่ฟัง
หาฟาร์มหาเงินกันบ้างน้องให้รวยๆโอเคไหม
สู้พี่
เดี๋ยวก็มีตังค์
ไม่ฟาร์มก็นั่นนะขอให้ไม่มีคนเอาละ
ฟาร์มไปเดี๋ยวก็ผอม
โอเค
ใช่
ก็คือ
จริง
จะมูตู้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอเค ครับผมไปเจอครับน้องเจอครับ
ครับผม
เจอครับสาม
ครับ
เดี๋ยวเจอกันอีกเลยนะนี่
เกลอ <laughs>
ที่อะไรวะเนี่ย
กูตื่นใช้ได้เลยเนี่ย
คนตีนชิบหาย
เฮ้ยเดี๋ยวมึงนะ เห็นไอโก้บอกว่ามันต้อง มันงัดร้านมันใช้กี่คนวะดาวิน
ไม่มั่นใจ แค่ตั้งแค่โอ้โหเฮียอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเพ่ไม่ต้องรีบจกเพ่ตู้ไฟไม่ได้หายไปไหนครับเพ่ไม่ต้องรีบจกนะครับผม เฮ้ยสะพายกระเป๋าย่ามน้องไม่ต้องรีบจกนะโอเคไหมไม่ได้หายไปไหนนะโอเคป่ะไม่ได้หายไปไหนน้อง
ครับอาเธอร์
อะ
ฮะ อะไรวะ
ใครอะ
What your name Hello
ไอ้ที่ไหนพี่หาอยู่เนี่ย
ผมก็หาไม่เจอเนี่ยมันอยู่ไหนไม่รู้
หรอ
ใช่
แล้วน้องอยู่แก๊งอะไรเนี่ย
ไม่มีครับ
มาแฟนเหรอ
ใช่ครับ
หน้าคุ้นๆนะคนข้างๆเราอะ
อะ
หน้าคุ้นมากเลยครับ
เอาดีน่าคุ้นเหรอครับ
ครับพี่
คุณครับคุณ หน้าคุ้นมากเลยครับไหนขอลงดูหน้าได้ไหม ลงมาดูหน้าได้ไหมครับ รอครับพี่ โอ้ไม่คุ้นแล้วครับโทษทีครับจำผิดคนครับ
เดี๋ยวโดนผัวเขากระทืบ
<laughs>
It's hard to breathe, but that's alright.
อุ้ย
Hush.
ใครโทรมารับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
อุ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยคือคนที่กูไปขอซื้อจุดเมื่อวานเขาไม่ขายไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
<laughs> แล้วก็เมมคอยว่าขยะไม่ขายจุดไอ้เหี้ย
<laughs> ใช่เหรอ
<laughs> คนเหี้ยเออ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแต่เขาอ๋ออ๋อแต่เขาแต่งอ๋อโอเคเดี๋ยว mark ตัวไว้
โลกกลมจังวะไอ้เหี้ย
กลมชิบหาย
เหี้ยโลกกลมจังวะเอาเขาเป็นผู้หญิงเหรอกูนึกว่าผู้ชายไอ้เหี้ย
ผู้หญิง
ลบก่อนไอ้สัตว์เอ้ย
ก็บู ก็ชื่อบูบูมันชื่อผู้หญิงนะ
เมื่อวานอะกูได้ยินเสียงเป็นผู้ชายเว้ย
ใช่เหรอ
รอเหี้ยอะไรอะ
เบอร์ผัวเปล่า
ไม่รู้ว่ะเหี้ย
เบอร์ข้างๆเปล่าเมื่อกี้
ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ
ไปไหนต่อเนี่ยอันนะ
ไปไอ้จกสายไฟดิกูหาเรื่องคนจกสายไฟดีกว่า เฮ้ยพาไปตู้หน่อยพาไปตู้หน่อยพี่มี weapon box 7 กล่องอะ
โอเค
ไปตู้ล่างก็ได้ตู้ล่างก็ได้ไปตู้ล่าง